นี่สทพื้นที่ถัดไป
ผู้ใหญ่บ้านนำไปเลยนำลำหนึ่งไปเลย
โอ้ยถ้าเข้มไฟพายอย่างนี้เดี๋ยวผมส่งไปอินโด เดี๋ยวส่งไปอินโด
ที่บ้านเลยแล้วก็นำถุงยางชีพหรือว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับไปแจกที่บ้านเลย
ยึดซ้ายไว้นะเต๋ายึดซ้ายไว้นะเข้า ฝากไว้ให้ยึดซ้ายไว้
ขวามือกิ่งไม้มันแข็งแต่ซ้ายมือใบมันอ่อนเลือกเอาเต๋า จะให้พี่ลงทางไหน ระหว่างอ่อนกับแข็งเต๋าจะตัดสินใจเอา มีใครอยู่ไหมครับ
ถ้าสองชั้นเนี่ยยังพออยู่ได้ แต่ถ้าชั้นเดียวไม่น่าจะอยู่ได้ ตรง พื้นที่นี่นะครับกวนวังก็ เหมือนยังเห็นว่า
แล้วก็ลง มาแล้วได้ช่วยคนแก่ผมสูงที่ตรงนี้แล้วก็เคยเห็นอยู่ ผมยังชีพกับน้ำในโรงเรืออยู่เลย
เอวนะเอวใต้ตูดใต้ตูด
อยู่กี่คนครับ
อยู่กับลูกสาวค่ะ
ฮะ
กับลูกสาว
ลูกสาว
แล้วก็นี่ครับ พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็น้องเข้มนะยังคงเป็นตัวแทนคนไทย เอากำลังใจ นะครับมาส่งให้ถึงบ้านเลย โดยมีพี่ยาว ลูกหยีเข็นเรือให้นะวันนี้ทำหน้าที่เข็นเรือ มีเสียงคนตกน้ำมา
บินไปเลย ครับ ครับ ซ้ายขวาไหม ซ้ายขวาไหม
มันจะเป็นซอย
เอามา เอามาสองชุด
คุณนะครับไฟโซลาร์เซลล์จากศิริราชมูลนิธินะครับ ขอบคุณศิริราชมูลนิธินะครับนี่ครับเอาไฟ โซลาร์เซลล์ ผ่าน มูลนิธิร่วมกตัญญูมาส่งมอบโดยพี่บิณฑ์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับนี่ตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดหนองคายนะครับ เราไหลมาอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ข้างบนมีหมามีแมวไหมครับ
ก็อนุโมทนาบุญกับทางศิริราชมูลนิธิด้วยนะครับ ก็เป็น กำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุก พื้นที่ นะครับหัวใจคนไทยส่ง กำลังใจให้นะครับ
เอาขวานะทั้งสองขวา
เฮ้ยเราซ้าย
ซ้ายเปลี่ยนซ้าย
แม่
มีโซลาร์เซลล์
ทางขวามันจะ ลึกอยู่แต่ว่าต้นซอยมันมีซอยเดียวแต่ถ้ามุดไปทางนี้มันมี
เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วเขาจะไปช่วยเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราซ้าย
ทางนี้เรา
เราซ้าย
ซ้ายยังไปสุดก่อนเลย
อ้าวยังไง